อืม
หมายถึงอยู่บ้านอยู่บ้าน
ไม่นะ
อ่า
ไม่ค่อยใส่เลยเหรอ
ก็คือปกติเราถนัดอยู่บ้านคือ เป่าโล่งอย่างนี้
เออก็สบายดูสบายตัวดี
ไม่ปกติอยู่บ้านกี่ชิ้นคะ
จริงเหรอพี่ถามตรง
ชิ้นเดียวครับ
ถุงเท้า
ครับผม ครับผม
ไม่แต่นี่ถามจริงๆคืออยู่บ้านไม่ค่อยใช้ใส่อะไรเลยเหรอ
ใส่ใส่บ้างแต่ก็แบบชอบใส่เสื้อที่มันสบายสบายหมายถึงว่าแบบ ไม่อึดอัด
โดยปกติพี่
เสื้อกล้าม
โดยปกติพี่ฟิล์มเวลาอยู่บ้านแต่งตัวแบบไหน
กางเกงออกกำลังกายเสื้อกล้ามครับ เพราะเพราะว่าปกติชุดนอนก็คือชุดออกกำลังกายหมายถึงว่าใส่นอนเสร็จปุ๊บก็ตื่นไปออกกำลังกายเลยได้เลย
ซึ่งมันก็จะเป็นแบบเป็นเสื้อกล้ามแบบนี้เลย
ถ้าเป็นเสื้อกล้าม ใช่ใช่ครับใช่
แล้วออกกำลังกายที่ไหนคะ
ที่ที่ที่ยิมสิครับ
ไม่จะได้ตามไปถูก เออ
ยิมยิมมันมีเป็นเป็นร้อยเป็นพันยิมในประเทศไทยนะครับ
เออเวลาที่เราไป
จริงๆนะวันนี้เรายังซีเรียสเรื่องร่างทองอยู่หมายถึงว่าจะต้องสตาร์ฟมันไหมหรือว่า
เก็บไว้ให้นานที่สุด
ซีเรียสไหมผมใช้คำว่าผม happy ที่จะเห็นตัวเองหุ่นดี
อ่า
แต่ว่าผมเองก็ happy ในการกินเหมือนกัน
อย่างตอนที่ happy อยากเห็นตัวเองอยู่ดีมัน crazy ตัวเองขนาดไหนเพราะเห็นแบบอุ้ยกล้าม
โห crazy มาก crazy มากเวลาเห็นแบบ
ทำไมทำไมเห็นวีเห็นกล้ามซิแบบมันยังไงมันยังไง
เวลาเห็นแบบตัวเป็นเส้นเลือด
อะไรวะ เห็นอะไรนะ
เห็นตัวแบบเป็นเส้นเลือดขึ้นมาไง
อ่า
พอเวลาไขมันน้อยร่างกายอ่ะมันจะโชว์เส้นเลือด
ก็คือ crazy กับร่างกายตัวเองได้
ก็คือเส้นมันชัด
ใช่คิดอะไรอ่ะ
ไม่แต่มันเอาจริงนะถ้าไม่มีกล้อง
อยากหันกล้องไว้ให้ดูบ้างเลยอ่ะ
จะจะถามว่า จะถามว่า ไม่จะถามว่าคุยกับตัวเองเหรอ หรอมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเออผมเป็นคนชอบชอบส่องกระจกที่แบบเห็นตัวเองดูดีแต่ว่าแต่ว่าผมเป็นช่วงที่พักผมก็รู้สึกว่าผมก็ balance ละ balance ชีวิตตัวเองดีกว่าก็คือหมายถึงว่า ผมยังออกกำลังกายเป็นประจำอยู่ กิน clean จนติดนิสัยแต่เข้าสังคมได้กินบุฟเฟ่ได้
อ่า
แต่ก็แค่จะมี limit ของตัวเองใช้คำนี้
แสดงว่ามันก็เข้าใจกับคนที่แบบว่าทำไมเล่นแล้วต้องโชว์ตลอดเวลาอย่างเงี้ยฟิล์มเข้าใจสังคมตรงนี้ไหม
ห้องน้ำไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นเสื้อมันบัง
มาดูด้วยกันนะ
พี่ก็ไม่ติดนะ
ดูด้วย
จริงๆมันเป็นอย่างนั้นป่ะ
ฮะ
พอพอคนถามว่าทำไมแบบว่าชอบโชว์อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ชอบโชว์คนอื่นแต่มันเป็นความรู้สึกที่ได้เห็นตัวเองดูดีมากกว่าผม ผมใช้คำนั้นมันเหมือนว่าว่าเวลาที่เรา เวลาที่เรามีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันน่าภูมิใจอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็ proud to be ที่จะ ที่จะ present น่ะ
อืมจริงๆเราซีเรียสกับตรงไหนมากที่สุดที่แบบว่าต้องเล่นเป็นประจำหรือว่ามันต้องชัดตลอด
ก็ทุกส่วนนะครับก็ทุกส่วนหมายถึงว่า ทำไมขำอ่ะ
ทุกส่วนนะตอ
ก็ทุกส่วนอยู่ไง
ทุกส่วนก็หมายถึงว่าในการออกกำลังกายที่มันสามารถเล่นได้ก็เล่นทุกส่วน
อย่างเหมือนเราเอ่อโชว์ความภูมิใจมากกว่าที่จะอวดร่าง
โอ้ โหใช้คำ
อ่าถูกต้องเขาใช้คำดีเห็นไหมเขาใช้คำดีมันคืออวด
อวดความภูมิใจ
แป๊บหนึ่ง
ความภูมิใจของตัวเอง
ฟังเครียดเลยอ่ะ ถ้าใช้คำนั้นน่ะภูมิใจมากแค่ไหนกับสิ่งที่มันได้เป็นอยู่
ที่เรามีอยู่
อยากจะแพนกล้องไว้ให้ดูตาว่าตอนทำ
มันเป็นยังไงบ้างกับภูมิใจแบบ
ตอนนี้ก็ภูมิใจหมายถึงว่าผมรู้สึกว่า ถ้าผมยังกินแบบนี้แล้วผมสามารถมีหุ่นแบบนี้ได้ผมก็รู้สึกว่าการออกกำลังกายอย่างมีความสุขและมีมีสุขภาพที่แข็งแรงแถมมีรูปร่างที่ดีได้อะใครก็ทำได้เหมือนกันก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ยากขนาดนั้นแล้วก็การที่การที่จะมีรูปร่างที่ดีหรือการที่เข้ายิมเป็นประจำแล้วมีความสุขได้มันมันก็สะท้อนให้เห็นว่า ใครก็ทำได้อะมันไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสที่จะคลีนขนาดนั้นตลอดเวลาผมก็แค่ทำช่วงหนึ่งให้ ให้มันรู้ว่าถ้าถ้าเราไปสุดในในทางเนี้ย
ในเวนี้
เราจะไปสุดที่ตรงไหน body เราจะไปสุดที่ตรงไหนทำให้อยากให้ตัวเองรู้ แค่นั้นเอง
แล้วอย่างนี้ฟิล์มถือว่ามันตรงเป้าหมาย
ผมอยู่ตรงกลางตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางแล้วผม happy กับตัวเอง
แสดงว่ามีเป้าหมายที่อยากจะไปถึงอีก
มีอีกหลายเลเวล
จริงๆมีแต่ผมยังหา how to ที่จะไป ไปอยู่แต่ยังไปไม่ยังหาไม่เจอ
จริงๆเราอยากใหญ่กว่านี้มั้ย
กล้าม
ใช่
กามกามกาม
แต่อยู่มานานเลยเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
อย่ารู้ทัน
ใช่ไหม
อ่ะถ้าคิดเหมือนกันพี่ว่าใช่
หน้า
อ่า
สรุปคือได้คำตอบยังอ่ะ
อยากใหญ่กว่านี้ไหมหมายถึงแบบ
จริงๆอ่ะ
เนี่ย รู้เยอะไง เราอะมันรู้เยอะไงรู้หมดแล้วว่าจะถามอะไร
สรีระ เราอย่าแพ้เสียงในหัว
ก็ก็หน้าคนถาม
หัวพวกเรานะ
ก็หน้าคนถาม ไม่ก็อยากที่ถามว่าอยากอยากใหญ่กว่านี้ไหมผมอยากใหญ่ขึ้นอีกนิด แต่อยาก ชัดให้มากขึ้นด้วยหมายถึงอยากลีนให้มากขึ้นแต่ว่า ไม่อยากให้หน้าไป อยาก อยากเก็บผมอยากเก็บอยากเก็บแฟตบนหน้าไว้เพราะรู้สึกว่ามีแล้วหน้าเด็ก แต่ถ้าถ้าเราต้องการจะลีนเวลาที่เราทำตามวิธีธรรมชาติ มันจะไปตั้งแต่ทั้งตัวเลย
อ่าอ่าอ่า
เราเลือกไม่ได้ว่าเฮ้ยเอาออกแค่พุงนะเอาหน้าไว้นะมันทำไม่ได้
แค่นี้
ใช่มันก็จะไปทั้งหมดมันก็เลยเป็นช่วงที่กำลังหา how to ว่าเราจะทำยังไงให้ ให้ร่างกายเราลีนได้แต่ว่า ลีนไปแค่ตั้งแต่ตั้งแต่คอลงไปอะ
อ๋อหน้าเราฉีดได้
ไม่อยากให้หน้าลง มันเติมไม่ได้เพราะว่าร่างกายไม่มีไขมันให้เติมแล้วครับมันไม่มีให้ดูดแล้ว มันใช้ไขมันคนอื่นฉีดได้เหรอ ผมเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้ยอันนี้ก็แหละ
อย่างนี้พี่ฟิล์มต้องแบบส่องกระจกทุกวันไหมเพราะตื่นเช้าก็คือต้องแบบเออ
เช็คเช็ค
มันก็เห็นตัวเองทุกวันนะแต่ว่าผมก็จะ ผมก็จะเป็นโรคจิตที่ผมจะชั่งน้ำหนักทุกเช้าหมายถึงว่าหลังจากตื่นมาปุ๊บจะไม่กินน้ำจะเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็จะชั่งน้ำหนักเลย เพื่อเช็คว่าตรงตอนนี้ body ตัวเองอยู่ในช่วงไหนช่วงนี้กินเละเกินไปหรือเปล่าจะต้องกลับมา strict แค่ไหนเพื่อให้กลับมาอยู่ตรงกลาง
ก็คือต้องทำเป็นกิจวัตรว่าแบบ
ใช่ครับแต่เอาจริงๆก็กินคลีนจน จนจนมีความสุขแล้วก็ทำอาหารคลีนได้เก่งขึ้น
เราไม่อยากกินหมูกระทะไม่อยากกินอะไรที่มันดูมี
ผมกินนะ ล่าสุดเพิ่งกินไปกินปิ้งย่างมา ก็กินเต็มที่เลยแบบซัดเต็มที่ก็คือไม่เบรกตัวเอง แต่ว่าหลังจากนั้นสองสามวันผมก็คือพักตัวเองหมายถึงว่าก็กลับมา recovery ตัวเองด้วยการกินคลีนด้วยการดูแลตัวเองแค่นั้นเอง
พอเราฟิตขนาดนี้มันมี masterpiece ของตัวเองไหมที่แบบว่าแบบมันจะต้องเก็บภาพไว้หน่อยเนาะเพราะว่ากว่าจะได้ร่างนี้มาอะไรเงี้ย ถ่ายรูปอะไรเก็บไว้อะไรเงี้ย
ถ้ามันไปถึงร่างนั้นได้ผมก็อยากถ่ายใหม่นะครับ หมายถึงว่าเป็นร่างที่ ตั้งแต่คอลงไปเนี่ยชัดมากแต่ว่าหน้าเนี่ยยังเป็นยังมี fat อยู่ เพราะว่าร่างที่แล้วมัน มันมันมันไขมันมันไปหมดเลย ใช่
มันยากไหมพอมันต้องลีนหมดแต่ว่าไม่ทำให้หน้าโทรมเพราะบางคน
เนี่ยผมยังหาไม่เจอ
มีมีต้องปรึกษาคนแบบพวกนักโภชนาการหรือพวกแบบว่า หมออะไรเงี้ยว่าเราอยากได้แบบนี้มันต้อง
อยากลีนแต่ว่าหน้ายัง
คุณหมอบอกว่าทำไม่ได้ครับ
อ่ะเราต้องทำ
เพราะว่าไปหมดเลย
ใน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 เขาเรียกว่าอะไรในเชิงของ วิทยา
กายภาพ
ร่างกาย
วิทยาศาสตร์ธรรมชาติ มันมันมันเป็นกลไกที่มันจะเผาผลาญทั้งหมดเวลาร่างกายเผาผลาญไขมันมันจะไปทั้งหมดเลย
แต่นี่ก็ยังรออยู่
เออ อันนี้ส่วนตัว รักเลย รักเลยรัก
อ่ะโอเคค่ะ insert ค่ะ
โอเคค่ะ
ไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูกเลย
เดี๋ยวดาราเก็บหน้าไม่อยู่